เพิ่น
โอ้โทษนะมัน
ใส่ครับผลงานเอาเมื่อไว้เคลียร์แล้วว้าดู
เออมันตรงนี้เออนั่น
เดี๋ยวป่างามๆเลยพุ่นน่ะ โอ้ป่านกเขาไหม
ไปกำมัน
ไปกำครับนี่
ไปกำมัน
นี่เขาเอื้อนปลาอีกำครับ
ครับถังน้ำแข็งถังทำแข็งมาใส่เลย พุ่นน่ะ ตักเอาน้ำตะฟังได้สบายๆเลย
มึงมึงเอาไม้ค้นขึ้นด้วยน้ำแข็งมัน
อันนี้ที่ตีครับเจอกันอีกแล้วครับนี่ สบายเลย กดล้วนๆเลยประเทศนี้คือหลายแต่กดไหม
ทุ่มเงินซักเอาเด้นั่นใส่สมอง
บ่ครับน้ำไปเบิ่งสมวกกันนะใส่มือสมวกอยู่ใส่อยู่นี่
อ้วนไอ้อ้วนที่ทางพุ่น
ไอ้อ้วนบ่ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมือสมวกครับน้ำไปเบิ่งก่อน เฮ้ยมือหมวก
เอาไป ตัวเก้านะ มันก็หน่อยลงสิบ่ดิ ตอนแท่งบ่ได้เอาให้ก็ใหญ่
หาปลาไหลบ่ครับนี่โอ้อยู่ในเนาะเนาะ
ปรากฏปรากฏแม่น แห้งๆนี่อยู่บนเก้านี่ เอาไปแล้วนี่
ไอ้อ้วนมาเสียบให้เบิ่งนะครับทางพี่นะ
ที่ป่าไหม ไม่ไอ้เสือดำพี่นะประมาณปานนั้นถือโดนปานนั้น
<laughs> บอก แมนโอ้ยไอ้ท่านอบตโซ่น่ะ
เห็นป่าดุกดุยดุกดุยอยู่ซับบ่ได้ไหม
โอ้
อ่อนอีหลี
อ๋อการที่แท่งใส่ความเร็วหันนี่
หมดเวลาแล้วออกมา
ส่วนปรากฏ
ปรากฏดิน มันถือ
โชว์กันนะครับโชว์กันนะโชว์โชว์
นั่นมันถือสมองเอาไว้อะไร
พี่สอง พี่พี่สองตัวไปอยู่ไหนเนี่ย
จั่ว
จึ๊บ
โอ้ยบ่ถึกไหม
โอ้โหยังอ๋อ ต้องเอาสมวกท่ออันกระคุผียังกี่เถือก แต่ปามงาม ครับ
คืออยู่ในสมองหันนี่
จึ๊บ
เสร็จแล้ว
จึ๊บ
ว่างุ้มมืองุ้มเอาต่องุ้มเอางุ้มเอา
ฆ่าแล้ว
<laughs> แล้วเลย โอ
งุ้มเอาเว้ย้
เดี๋ยวจักหน่อยก็ดิ้นขึ้นมาไหม จมอยู่ในพื้นปูนแล้วเนาะ
มันเป็นน้ำหยังอ่ะวะนี่สิมันถึกน้ำใหม่บ่นี่
แม่น
มันคือจังมันขาดสาร
ขาดออกน้ำขาดออกซิเจนแม่น
อาหารขาดออกซิเจนเออ
เย็นน้ำไหม้มาน้ำดำน้ำมันไหม
นี่ละน้ำนอกปลานอกน้ำ
น้ำไหลน้ำดินมาใหม่เนาะครับขี้ตม
น้ำขี้ตมน้ำมัน
มันบ่มีสารพิษบ่เพิ่นกินได้บ่ปลาจั่งซี้
ได้ตัว
ได้คือเก่าบ่
ตัวข้า ตัว
<laughs>
กับปลาน้ำเนาะน้ำมันนี่คือ
จักแหล้วว่ามันถูกน้ำสารพิษมันเลยหายใจบ่ออก
ขาดออกซิเจนก็คือ น้ำดิน
แม่พู้นขึ้นมาหายใจนำตาฝั่งพู้นเนาะ
รัด แล้วเราหัน
สิเอาปลาไหลนะขึ้นมาเบิ่ง
เจ้าให้เอาไม้เราเล่มเหลี่ยมมาสิเจ้าเนาะ
ได้หลาย
ต่อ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 งุ้มเอาซะ เสียบลูกมันเก่าแล้วงุ้มเอาซะมันตายแล้วเหรอคือ
แม่น
เดี๋ยวทาสมองเสียบ
นั่นโอ้ยคนเสียบมันลงติดพื้นเลยบัดนี้
โอ้
ยำเอาอยู่
ย
ว่ามันจะหมวกเขาตู้บ่
<laughs> เออ
เนี่ย
มันจะหมวกเขาตู้บ่
คนต่ำหัวมันลงเลย นี่ครับปรากฏ
ตายซะที่แรกคุณ
กดหน่อยตัวนี้
โคตรหน่อยโคตรหน่อย
เดี๋ยวสิเอาตัวใหญ่ ตัวน้อยก็หันก็มีอีก
ไปไหมไปเผาไปเผาที่นี่
แค่ปรากฏหน่อยก็คือนี่ยังได้เกาะ
ไปเขาติดหรือเปล่า
เนาะ
เอาแน่น
ติดแล้วติดแล้ว
เขาเขาเขาลูกปรากฏคือเอาสิ
ปล่อยขันก้นบ่ติงน้ำ
มีแต่ถังแต่ว่าน้ำแข็งบ่มี
เนี่ยเจ้าอุบาน มันไปประชุม
นั่น
โวยวายว่า
ก็ไปบอก
เอิ้นมาเด้อสั่น
โอ้ยขอฉีดได้เมื่อแล้วมะ
ยิบเส้นเนี่ยสองอันเอาตา
เมื่อแล้ว
ไหวเมืองไหนอยู่นี่
เมื่อตัวโอ้ยรอด
โวยวายอดเอา
เดี๋ยวมันแรงเดี๋ยวเงินไปให้ดอกสองอัน
บ่ได้เว้าเรียงอันนี้เว้าเรียงเมียเอิ้น เว้าเรียงเมียโวยวายได้โดนนี่
มันว่าผมมาเที่ยวสั่น
เนี่ยบ่เข้าใจ
โอ้ว่ะ
เนี่ยบ่เข้าใจเลย
เอิ้นมันมาให้เด้อสั่น
เอาอยู่นี่
จักจักจักบ่เห็นเพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็ว่าเด้อนี่
เอาก็บอกว่าเพิ่น
โอ้
เมื่อไรย่างเขาป่าก่อน
ย
บอกอย่าเว้าอย่าเว้าอย่าว่า ไปไปไป
ไปใส่
ตามได้เลย
มอดเด้
ยังมอดอยู่หั่นนี่
อันเดี๋ยวเรื่องให้นะลุงเขาไปครับ
ไปเด้อเมียเอิ้นนี่คันบ่มีเลือดร้อยขามเด้อมื้อนี้
โอ้ เอาคือจังอันไอ้เตียเป็นหยังเนี่ยเอิ้นอยู่พุ่นเป็น บ้าน
เอาเอาเอาเจียไปเอาเหล่านั้นนะครับ
นี่ด่าโดนเนี่ย
ให้มอด
เอากล้องมานำเด้อกระเป๋ากล้องมานำเด้อ
มอดไม่มีดบ่มอดอยู่หั่นน่ะ
นี่เดี๋ยวมีตัวกูอยู่ถุง
เอากระเป๋ากล้องกับเหล่าขวดใหญ่นึงอยู่มัน
พ่อใหญ่มานำเนี่ย
โอ้สั่งมันหลายอย่าง
เอาเขาว่าไปกินเลย
ลืมบ่สั่งหลายบ่ได้บ่เอาเขามานำเด้อเขาอยู่ตะฟัง ครับผลงาน นี่ครับกล่องไฟเรียบร้อย เดี๋ยวพาเบิ่งผู้สาวหาป่าครับ เออนี่นี่เอาแจนะ แจกมอดได้ด้วยนะ นี่ครับสอนเอาเลยครับง่ายๆ
ยังว่าทุกคนม่วน
ครับ ซ้ำบุญเนาะเพราะว่า
เออทุกคน
เต็มน้ำอยู่
บ่เคยมาเห็นป่าหลาย
มาได้ใส่ครับนี่
มาแต่คำพิมูล
คำพิมูลบ่ครับ
อำเภอขมวงคุณน่ะ
อ่าก็ได้ข่าวครับมีพี่น้องอยู่นี่บ่
มีพี่น้องอยู่ทางพี่
อ๋อครับผม อยู่นี่เขาเจ้าขนไป นี่เด้ครับมาสอนเอามาในห้องไฟนี่ <laughs> คือหลายเห็นนี่ <laughs> เต็มน้องอยู่เขาเจ้าสอนเข้าไปบนนี้ <laughs> สอนทำไมครับมันหลายอยู่ เทียนผมสอนเอาของเขาเจ้าเลยเหรอ
แม่เป็นมาสอนแม่ปล่อยไปหนอง
<laughs> ครับเบิ่งสาวๆหาป่าครับ โอ้ได้แล้วไปครับเบิ่งแน่ นะครับ
เดี๋ยวบางคน
นี่ครับปลาโอ้ปลารส
ปลารส
<laughs> ใส่ของมาเป็นมาที่นี่ ครับมวนมวนว่าเป็นบุญ ตักเอาตักเอาเลยเนาะครับ
ปากเขาเองเนาะ
ปลากระแยงหลายเลยครับปรากฏเขาจะเอาได้ไปตัวใหญ่ ครับ
มันหนักระวังเนี่ย
แมนครับ ตักเอาตักเอาโลดครับ อยู่น้ำเหยาะผมครับยังหลาย ตักเอาง่ายๆเลย อยู่ในรถ ซื้อไว้แล้วในรถนั่นน่ะ เอากระเป๋ากล้องมานำเลยถือกระเป๋ากล้องมานำดิเฮีย
นักข่าวบ่ซื้อบ่ ซื้อมาเลยสิ บ่ได้อีกให้ฝ่ายบอกโน่นอยู่บ่อน
นี่ครับ อืม
ป่าเล่าด้วย
แงน นี่ครับตักก็ไว้อย่างสิเลย มาเก็บเอาเด้อเจ้าก่อนเด้อนี่
เก็บภาพไว้เด้อ
เออ
นับเก็บภาพไว้
ครับตักขึ้นมาไว้น้ำหนองบวกหน่อยก่อนยังมาเก็บเอาที่หลัง บ่แล้วอยู่ในรถผมแล้วผมซื้อไว้ในรถล่ะ อันนี้กลับเลยสัน
รถเอามาอยู่
รถออกมาอยู่บ่
นั่งกลับรถผู้กลับก่อน เอารถไว้ให้แก้ปลา
เฮ็ดปลาแดกหลายๆบัดนี้ สุด ไปโอ้ยกดโอ้ปากแห้ง เกือบเอามือตัวนี้
ใจ
ครับปลารสโอ้ปลาลาด
ปลาครับปลาแปลก อะไร
เก็บไปแต่ปลาขาวครับเดี๋ยวมันจะปากมือบ่ฝีมือ
ปลาคนตายจับอะไร
เป่งน้ำลงอยู่บ่ ไม่ไว้นี่บ่ สอนเอารถแล้ว นี่ครับปลาแง่งระวังมันปักมือนะครับแต่มันสินสีบแล้ว
เบิ่ง เบิ่งดีๆว่าซั่นผู้เบิ่งซ่อมบ่ได้
ใส่ครับผลงานได้หลายป่ะครับยกขึ้นเบื้องแหน่
หาแต่ในสำเร็จ
บ่ครับ
นี่ปลาหมู
หมูครับ กา
กะโอ้เบบี
กินกาปลาน้ำ
เลี้ยงน้ำเลย
เพียงน้ำเพียงน้ำ หลายมันปัดปัดรถท่านใดอยู่เลยครับผมอยู่ในนี้
กดตัวนึง
รถอยู่นี่
อุ้ย
ครับ ปลาหาในหนองเขาจะหามาไว้แล้วนะครับนี่ <laughs>
มันว่ามันอยู่น้ำจังซี่ที่ธรรมชาติ
ที่ที่ธรรมชาติมัน นี่ครับ
อันนี้ก็จะหาไว้คือเจะของมาพอก็เลยมาเอา
อืม เดี๋ยวเปล่งน้ำลงให้
คือว่าปลาได้เฮีย
เปล่งน้ำกันครับ เล่นตมครับมื้อนี้ โอ้ยกาปากกาสิออก
เดี๋ยวฟังบวกกัน
ปลด ดำแน่ครับมื้อนี้เล่นน้ำ
เขาหลายแล้วของเจ้าหัน ของเจ้ามันเขาหลายแล้วเขาขวนยอดบุญหัน พูดแล้ว
โอ้ครับยกสะดุ้งแล้ว
ขวนยอดแล้วมาเขาเบิดเลย
เด่นดงเดงดงเดง โอ้ยนะ เต็มของอายะ ฮะ เงิน <laughs> สอนบาทเดียวครับนี่ครับคือสอนบาทเดียว อืม <laughs> โอ้จะปล่อยมันขึ้นบ่โอ้เขาเลย
งาม
เอาครับตูนทุนเลย จอด
ลองเหยียบเงี้ยงนะครับ บอกนี่ถ้าเดี๋ยว
แต่บวกอีกร้านระเบิดนั่นนี่ หลายอยู่